ซึ่งวันนี้เราก็ได้ยกเครื่องใส่ไปเรียบร้อยทุกคนเนี่ยเป็นเครื่องตัดหญ้าอัปเดตล่าสุดเนาะมันน้ำมันยังไม่ลงทุกคน เนี่ยทุกคนมาดู กล้องมาดู มันจะหมุนไปทางนี้นะ อ๋อขายแล้วเหรอ สวัสดีทุกคนที่เคารพรักกันด้วยนะทุกคนก็มาอยู่ช่อง Boom New เอ็กซ์ อาร์ ทุกคนก็ซึ่งวันนี้ เราก็ได้ยกเครื่องใส่ไปเรียบร้อยทุกคนเนี่ยเป็นเครื่องตัดหญ้านะทุกคน ก็วันนี้เราก็มาอัปเดตล่าสุดเนาะเราห่างหายไปนานนะทุกคนผมก็ไม่ได้ห่างหายไปนานหรอกก็มัวแต่ เอ่อสุ่มหัวทำรถจักรยานให้เสร็จนะทุกคนก็เราก็ได้ทำมาทรงประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขออินเสิร์ตให้ทุกคนได้ดูเต็มๆเลยเนาะว่ามันเป็นยังไง ไป
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong.
นี้เราจะมาอัปเดตคร่าวๆเนาะ อ่าจะยกเครื่อง ใส่เรียบร้อยแล้วนี่แท่นเครื่องก็จะประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่าก็สำหรับเครื่องนะทุกคนถ้าใครจะแปลงใส่ก็ ก็ต้องซื้ออันนี้มาด้วยเนาะนี่ ทุกคนเห็นไหม เนี่ยตากล้องมาซูมให้ดูใกล้ๆมันจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าชุดแปลงนะทุกคนสำหรับ อ่ามอเตอร์ไซค์จิ๋วนะทุกคน ยี่สิบห้า เอช แต่จริงๆอ่ะก็ขี่ได้นะทุกคนเหลือแค่ใส่ใส่โซ่เนาะก็มาอัปเดตทุกคนให้ดูกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยทุกคนก็ จะมีรถขี่แล้ว ก็ ถ้ามีมอเตอร์ไซค์ก็คงไม่ง่ายก็คงไม่ยากกว่านี้หรอกทุกคนก็ ก็สำหรับเครื่องก็เป็นรุ่นของ ก็เป็นเครื่องสองจังหวะนะทุกคนแต่ก็มาดูดิ ก็มาดูในทางนี้ดีกว่าเพราะว่าอาจจะไม่เห็นนะทุกคน ก็เป็นเครื่องสองจังหวะของบากิต้าเนี่ย ลองมาดู นี่เห็นไหมของรุ่นของรุ่นสี่หนึ่งหนึ่งนะทุกคนสองจังหวะบากิต้า ก็ไปหาซื้อกันได้นะทุกคนก็ของ Shopee นี่แหละก็เขาก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเดี๋ยวผมจะขึ้นให้แล้วกันทางนี้แล้วกันมุมนี้ นี่ ก็ไม่กี่บาทแล้วทุกคนก็ประมาณพันพันห้าพันหกอ่ะประมาณประมาณนี้แหละทุกคนก็ ตอนนี้เราก็ผสมใส่น้ำมันผมก็ลองสตาร์ทดูก็ประกับ อันนี้ผมก็แปลงเป็นสายประกับนี้นะทุกคนแต่ก่อนมันจะมีสายเร่งตรงนี้เนาะ แต่นี้เร่งได้แบบนี้เลย ก็แต่ก่อนอ่ะอันนี้มันมีนะทุกคนแต่ว่าผมถอดทิ้งไปใช้แค่สวิตช์ปิดเปิดนะเบาดับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะทุกคนเพราะว่ารถยังขี่ไม่ได้นะขอให้จะขี่ได้ก่อนก็คืออย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวผมว่ารีวิวเต็มๆดีกว่าเดี๋ยว ทำขี่เสร็จขี่ให้มันเสร็จก่อนนะทุกคนเอ้ย ขอให้แต่ขี่ได้ก่อนเดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีนะทุกคนถ้าใครอยากให้ผมรีวิวเต็มๆอีกทีก็ น่าจะทำสีเสร็จอ่ะก็เร็วถ้าใครอยากให้รีวิวก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะทุกคนก็คร่าวๆไปก่อน ก็สำหรับ อ่าสำหรับเครื่องตัดหญ้านะทุกคนถ้าถ้าทุกคนจะแปลงอ่ะก็ผมว่า ต้องดูที่ต้องสตาร์ทดูก่อนนะทุกคนว่ามันหมุนไปทางไหนเนาะก็อันนี้ผมก็ไม่ไม่รู้ว่ามันหมุนไปทางไหนนะแต่ช่างเขารู้ไงว่ามันหมุนไปทางไหนนะทุกคนถ้าเราวางทางนี้ใช่ไหม แล้วถ้าเครื่องมันหมุนไปทางเนี้ยก็คือจบเลยนะทุกคนก็คือคือรถจะถอยหลัง เออคือก็ต้องดูนะทุกคนถ้าทุกคนสั่งเครื่องตัดหญ้ามาแล้วใส่แบบเนี้ย โอเคไหมทุกคน ก็ต้องดูว่ามันหมุนไปทางไหนแต่ถ้ามันหมุนไปทางเนี้ยคือถูกต้อง คือรถจะไปด้านหน้านะทุกคนแต่ถ้ามันหมุนไปทางนี้ก็คือเราก็ต้องตัดตัดไอ้เนี่ยดามใหม่แล้วก็หันไปทางนู้นอีกนะทุกคนก็ซึ่งมันอาจจะ อาจจะกินเวลานิดหน่อยแต่อันนี้แต่นี้เขาก็วัดดูแล้วทุกคนช่างผมก็ให้ช่างเขาทำให้เนาะเพราะว่าเราไม่มีความสามารถในการเชื่อมอะไรขนาดนั้นเนาะก็ให้ช่างเขาวางเครื่องให้ได้แหละทุกคนก็ โอเคทุกคนก็แสงแสงอาจจะน้อยไปหน่อยนะทุกคนดูดูฟ้าฝนเลย ไม่เต็มใจเลยเนาะก็อันนี้ผมก็ขออนุญาตสถานที่นิดนึงเนาะในการถ่ายเนาะก็จริงๆผมว่าจะถ่ายพรุ่งนี้แหละแต่ว่าเออไหนๆก็เพื่อนมันอยากฟังเสียงเนาะก็เลยให้ให้เขาฟัง ก็ประมาณนี้ทุกคนก็สั่งเป็นชุดฟรีสเตอร์มาใส่แบบนี้นะทุกคน ก็มาอัปเดตล่าสุดนะทุกคนยังไม่ได้ซื้อมาใส่เนาะแล้วก็โซ่ของ ยี่สิบห้า เอช เนาะทุกคน ใส่ของ T อ่า ที แปด ที แปด เอฟ มันใส่ไม่ได้นะทุกคนมันต้องแปลงอันนี้อีกนะทุกคนของผมผมซื้อมาแล้วไงก็ฟังเสียงกันเลยไหม กล้องยื่นมาดีกว่า อันนี้เป็นสวิตช์ off run นะทุกคน เดี๋ยวขอ ขอฟังเสียงกันเลย อืม น้ำมันน้ำมันยังไม่ลงทุกคน เนี่ยทุกคนมาดู กล้องมาดู มันจะหมุนไปทางนี้นะ คือทุกคนเนี่ยถ้าจะมาแปลงก็ดูเครื่องด้วยว่ามันหมุนไปทางไหนนะถ้าเครื่องหมุนให้เครื่องมันหมุนไปด้านหน้าอย่างเดียวนะทุกคนหลังก็คือรถมันถอยหลังไปด้วยนะก็คือเราต้องดัด ก็คือมันต้องดัดอะต้องดูเครื่องมันหมุนไปทางไหนนะทุกคนถึงจะใส่ได้นะก็อันนี้ผมก็มาบอกทิปให้ทุกคนได้ดูกันเนาะถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขอโทษด้วย ก็สำหรับ เครื่องก็จะประมาณนี้ทุกคน ก็มาอัปเดตตรงๆนะทุกคนก็ โอเคทุกคนก็เราก็มาอัปเดตซุปรูปทรงรถจักรยานเราก็ประมาณนี้ทุกคนก็ทำประมาณก็ทำได้ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ละเหลืออีก สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ขี่แล้วทุกคนก็ก็เหลือแค่โซ่กับชุดแปลงสเตอร์แล้วล้อด้านหลังแล้วทุกคนเนี่ย ก็เหลือแค่นั้นจริงๆนะทุกคนก็ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมให้ช่องผมด้วยนะทุกคนก็ช่อง Boom New เอ็กซ์ อาร์ นะทุกคนก็ถ้าใคร ก็กดไลค์กดสั่งสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยช่อง Boom New เอ็กซ์ อาร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับไป Let's go.
Genuine, yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.